ขอบคุณครับ แล้วก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับกิเลนผยอง และหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ และทุกคนก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โตกล่าวความรู้สึกหลังเกมสัก นี่นะครับ
ก็ดีใจนะฮะที่เห็นทีมของเราเนี่ยซึ่งเราต้องยอมรับว่าในเกมเนี่ยต่างชาติเขาใช้ถึง7ตัว
ครับผม
แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยที่ของเมืองทองเนี่ยหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งค่าตัวก็สูงมาก วันนี้เราสามารถยิงได้ถึง3ประตูแล้วเสมอเขาได้นี่ถือว่าเราถือว่าเราพอใจในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเราเดินทางมาถูกไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่เรามีอยู่และนักเตะต่างชาติที่เรามี
ครับ
ผมถือว่าเวลาที่เหลืออยู่จากนี้ไปก่อนจะเปิดฤดูกาล ครับผมว่ามั่นใจว่าเราเกมทีมเราจะต้องดีขึ้นแน่ ครับ
ก็ กล่าวถึงเกมอีกนัดที่จะรับชลบุรีหน่อยครับ
ก็ตอนนั้นก็คงจะได้หน้าเป้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเรารอคอยอยู่แล้วก็เหลือประตูอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งจะมาแทนสมพรยศ อีก2ตำแหน่งเท่านั้นเองครับทีมเราจะ 100% เต็มแล้ว
ครับ
แล้วจากนั้นไปก็ในวันที่17นี่แหละครับจะ full team แล้วก็จะลองแบบเต็ม steam เลยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจาก17ไปเนี่ยเราจะพักยาว
ครับผม
เพราะอาทิตย์หน้าเนี่ย เราจะไปเก็บตัวที่เขาใหญ่
ครับ
แล้วก็17เจอกับชลบุรีต่อจากนั้นไปเราก็จะเร่งนักเตะในเรื่องของความฟิต
ครับ
เพื่อเตรียมเปิดฤดูกาลในวันที่2มีนานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราคิดว่าวันนี้เราเดินมาถูกทางครับผม
ขอบคุณมากครับพี่โตครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ